เหลือ2วันถึงเส้นตายให้ต่างด้าวเถื่อนและนายจ้างหัวหมอที่จ้างแรงงานต่างด้าวเถื่อนนำลูกจ้างต่างด้าวเถื่อนมาขึ้นทะเบียนภายในวันที่ 30 ธันวาคมนี้หากพ้นเส้นตายไปแล้วคาดโทษหนักเพราะหากเลยกำหนดนี้จะไม่สามารถดำเนินการในระยะต่อไปได้โดยต้องนำหลักฐานสำคัญดังนี้คือใบรับรองแพทย์เอกสารประกันสุขภาพเอกสารประกันสังคมและเอกสารนายจ้างพร้อมชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานและเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการยื่นคำขอรับใบอนุญาตทำงานแล้วจะต้องเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลและจัดทำหรือปรับปรุงทะเบียนประวัติต่อไปนายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานถึงกับออกมาขอร้องให้นายจ้างสถานประกอบการและแรงงานข้ามชาติเร่งดำเนินการทุกขั้นตอนให้ครบภายในระยะเวลาที่กำหนดมิฉะนั้นจะต้องผลักดันออกไปจากประเทศไทยและจะดำเนินคดีและบังคับกฎหมายอย่างเข้มงวดทั้งนายจ้างคนไทยและลูกจ้างต่างชาติทั้งนี้หากพบต่างด้าวเถื่อนเพ่นพ่านพ้นเส้นตาย 30 ธันวาคมนี้ยกหูโทรแจ้งสายด่วนกระทรวงแรงงาน 1694 ได้ทันทีนับตั้งแต่เกิดข่าวเช้าปลอมใบรับรองแพทย์ของสถานพยาบาลให้กับแรงงานข้ามชาติโดยพฤติการคือโรงพยาบาลจะออกใบรับรองแพทย์ให้แต่ไม่มีแรงงานข้ามชาติไปตรวจสุขภาพจริงผู้สื่อข่าวได้สุ่มโทรศัพท์สอบถามโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเพื่อสอบถามข้อมูล เกี่ยวกับกรณีนี้ซึ่งได้รับการเปิดเผยว่าหากจะพาคนงานไปตรวจสุขภาพแต่ไม่สะดวกเดินทางไปเพราะติดเรื่องเวลาตอนนี้กฎหมายออกมาบังคับใช้คาดโทษหนักการตรวจสุขภาพต้องเข้มข้นและจะต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องเพื่อลดปัญหาเพราะการตรวจสุขภาพจะต้องมีกระบวนการหลายอย่างจึงต้องให้แรงงานต่างด้าวตัวจริงเข้ามาที่โรงพยาบาลเพื่อป้องกันความผิดพลาด
คือถ้ากรณีของเราอะคือถ้ากรณีเถื่อนที่ไม่ได้มีพาสปอร์ตไม่ได้มีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องมีตัวใบ name list อะมาเป็นฐานในการลงข้อมูลใบรับรองแพทย์ให้ผู้รับให้คนต่างด้าวเหล่านั้นถ้าไม่มีข้อมูลตรงนั้นปุ๊บเราก็ไม่รู้จะลงอะไรได้ถามว่าถ้าแค่5
อืมอืม ครับ ได้ครับ
คนอะค่ะมันได้เร็วไหมก็สมมติว่าอาจจะมาทำวันนี้ถ้าไม่ติดคิวอะไรมากมายก็ถ้าเคสไม่มีเลยถ้าโชคดีเจอแบบไม่ได้มีใคร
อืมอืม ครับ
walk in มาวันเดียวกันก็รอรับมาได้เลย
ครับ โอเค
หรืออาจจะเป็นวันถัดไปก็มาเอาผลได้อย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับโอเคเนี่ยเดี๋ยวพี่รีบจัดการแต่ของทางเท่าพี่เช็คดูทางโรงพยาบาลเราค่าตรวจสุขภาพถูกที่สุดแล้ว
ใช่
<coughs> เท่าที่เช็คมาเพราะว่า
โอเค
350 บาทที่อื่นประมาณ500-600นู่น <coughs> โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมรีบจัดการไป
ใช่มันต้องค่านายหน้าหรือ ค่าอะไรปกติอยู่แล้วถ้าพี่สะดวกพาเขาเข้ามาเองอ่ะก็คือจะเป็นเรทนี้
อ๋อ rate 305 <coughs> rate 350ถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคก็มีการตรวจเจาะเลือดตามปกติเลย
ใช่ค่ะแต่ว่ายังไงใช่แต่ว่า5 คนแล้วถ้าพี่จะตรวจเองเลยค่ะพี่โทรเข้ามาเพื่อจองคิวอีกทีนะคะว่าวันไหนซึ่งถ้าในปีนี้เราจะตรวจสิ้นสุดที่วันที่29
ได้ ได้ครับได้เลยครับน้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับข้อมูล
ค่ะได้ค่ะยังไงพี่แต่ยังไงต้องได้ name list มานะถ้ากรณีคนเถื่อนเพราะเราไม่มีข้อมูลใช่ค่ะ
ได้ เข้าใจครับ
ใช่จะไม่แน่ใจว่ามันจะออกกี่วันนะ
อืมอืมเข้าใจครับไม่พอดีไปคุยกับบรรดาเพื่อนๆที่เป็นไซต์แรงงานด้วยกันนะเขาบอกว่าบางที่อ่ะมันสามารถแบบไม่ต้องไปตรวจได้เลยแล้วเขาออกเอกสารให้พี่ก็บอกเลยมันจะมีเหรอก็เลยแบบไม่น่าจะได้
ได้ คือตอนนี้ปีนะด้วยความที่มติใหม่กระทรวงกฎแรงงานอ่ะมันออกใหม่เป็นมติรัฐมนตรีใหม่บางทีการตรวจมันจะเข้มข้นมากเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะทำอย่างถูกต้อง
อ๋อ โอเคโอเค
เพื่อลดปัญหาแบบนั่นแหละมันจะมีกระบวนการหลายๆอย่างเนี้ยค่ะใช่ตอนนี้เราก็เลยต้องให้คนงานเข้ามา
อืมเพราะว่า ครับ
walk in ตรวจที่โรงพยาบาล
อืมแต่
หรือว่าเราออกตรวจเองข้างนอกคือมันต้องตรวจจริงอ่ะ
ครับ ใช่ใช่เพราะ
เพื่อการสัมภาษณ์หรือการอะไรต่างๆนานาใช่ค่ะพี่
ครับครับ ครับเพราะว่าเห็นเพื่อนมันคุยเกทับพี่อยู่ไงว่าเมื่อก่อนมันทำอย่างนี้ได้ไงพี่ก็บอกเออโรงพยาบาลไหนวะอะไรเงี้ยพี่ก็เลยไม่รู้เลยหรอกแต่ไม่เป็นไร
ใช่ปัญหาการมันจะมีประเด็นใช่แล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันจะโดนทั้งหมดเลย
โอเคโอเค
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ